โครงการ วี คอมพาวด์ รังสิต-วิภาวดี ของบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนเป็นโครงการที่โดดเด่นที่สุดที่เปิดตัวขึ้นมา ในเดือนธันวาคม 2565 นะครับ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับได้สำรวจพบว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการบ้านแฝด2ชั้นและก็ทาวน์เฮาส์2ชั้น อยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกนะครับตำบล บางยี่โถ ธัญบุรีปทุมธานีนี่เองครับ ตัวโครงการนี้ก็มีขนาด เกือบ 24 ไร่ โครงการนี้นะครับมี 216 หน่วย ขายไปแล้ว 35 หน่วยครับศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs นะครับพบว่า เป็นคนที่มาจองซื้อเอาไว้เนี่ยครับประมาณ 16% ก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับ รูปแบบบ้านนะครับมันเป็นบ้านแฝด2ชั้นพื้นที่ใช้สอยนะครับ175 ตารางเมตรราคาขายก็ประมาณสัก 5 ล้าน 5 ส่วนขนาดย่อมลงมาหน่อยนะครับ151 ตารางเมตรบ้านแฝดเหมือนกันนะครับราคาขายก็ 4 ล้าน 7 ส่วนถ้าเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ2ชั้น อันนี้หน้ากว้าง 5.7 เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอย121 ตารางเมตรราคาประมาณ 3 ล้านบาทครับ นี่เป็นโครงการที่โดดเด่นที่เปิดตัวขึ้นมาในเดือนธันวาคม 2565 ที่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ได้สำรวจไว้ครับ